สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับช่อง Truck Model Story เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็นำตู้นะครับ ตู้บรรจุไปลงปลายทางแหลมฉบังนะครับ ลานตู้แหลมฉบัง วันนี้เราก็เดินทางเลยครับ วันนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาจอดแต่งรถกันหน่อยนะ เพราะว่าได้มีการสั่งฝาครอบล้อไว้นะครับ นี่ก็เลี้ยวเข้ามาที่ร้านเลยนะครับผม ร้านก็ติดต่อมาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้สวยงามมากครับ ฝาครอบล้อนะ คันนี้ก็ อีซูซุเด็กก้าตัวสามร้อยยี่นะครับผม หัวแดงเลยนะครับ คันนี้ก็แต่งเต็มเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็จัดเต็มๆไปเลยครับ ให้พนักงานใส่ก่อนนะครับ ฝาครอบล้อลายดาวนะครับ ดาวห้าแฉก สีขาวๆเลยนะครับ แต่ว่าเล่นลายสีแดง ใส่เฉพาะตัวแม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวลูกเพราะว่าหางเนี่ยมีการสลับเปลี่ยนวิ่งงานกันนะ จอดเลยถนนหน่อยนะครับ ต้องวางกลวย ร้านแคบไปนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เราต้องถอยหลังออกแล้วก็กลับรถไปชั่งน้ำหนักด้วยนะครับ เที่ยวนี้เพราะว่าเราบรรจุของมา เดี๋ยวผ่านด่านชั่งเดี๋ยวจะโดนเรียกนะครับ ถ้าเราไม่ชั่งน้ำหนัก เรียบร้อยครับ ติดเรียบร้อยแล้ว โอ้โห แจ่มๆกันไปเลย งามมากครับผม เต็มแล้วนะครับคันนี้ หัวแดงล้อขาวนะครับ สวยมากๆครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆ ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปเจอด่านชั่งน้ำหนักเราก็ไปชั่งกัน ออกตัวเลยครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ วิ่งเรื่อยๆครับผม เที่ยวนี้เราไม่รีบนะครับ ปลายทางเราอีกไกลนะครับผม เราก็จอดแต่งรถบ้างอะไรบ้างครับ เลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ ด่านชั่งน้ำหนัก มาดูกันนะครับว่า ตู้บรรจุของเราจะน้ำหนักเท่าไหร่ เข้ามาเลยครับ ตรงมาเลย ตรงมาเลยนะค่อยๆเข้านะครับ เดี๋ยวตาชั่งเขาจะพัง <laughs> เข้ามาแล้ว นะครับ ตรงๆเลยเลยตรงๆมาเลย เรียบร้อยครับ ขึ้นตาชั่งแล้ว โอเคครับผมน้ำหนักเราได้อยู่เที่ยวนี้น่าจะไม่เกินนะครับน่าจะเฉพาะของก็สี่สิบห้าตันหรือเปล่า เรียบร้อยนะครับเดินทางกันต่อกันเลยครับ ตรงนี้ผ่านไม่ได้นะครับผ่าไปหรือผ่านไปไม่ได้นะ เดี๋ยว โดนจับนะครับ เราก็วิ่งมาเรื่อยๆก็เข้ามาถึงลานแล้วนะครับผม ปลายทางเรา ถึงแล้วนะครับรถเยอะนะครับวันนี้รถเยอะ ก็ต้องจอดรอนะครับรอ เครนยกตู้ลงนะ เดี๋ยวถึงแล้วเราก็จอดรอโอ้โหมีรถเยอะๆเลยเพื่อนๆเยอะมากๆครับวันนี้ โอเคครับ ช่อง Truck Model Story ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ